มาพี่เนาะเตรียมเทปูนกัน ใส่ไปแล้วสี่รถยังไม่พอเนาะ รออีกสักพักหนึ่งเนาะ ได้แน่นอน รอแป๊บหนึ่งวันนี้ร้อนมากเลย แป๊บหนึ่ง
อืมเขียนยังเร็ว
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ทำงาน วันนี้ซ่อมทั้งแอร์ อ่าซ่อมแอร์แล้วก็จะไปเทปูนเนาะ ในคลิปเดียวกันฝากดูฝากชมด้วยหน่อยนะครับ
ดูเลยกำลังเทเลย
คลิปนี้เราก็มาดูวิธีเทปูนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้กำลังปั่นปูนอยู่ครับ กำลังปั่นปูนเนาะ เรามาเทปูนกัน ฝั่งนี้เทเสร็จไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วครับ เทไปแล้วสี่รถคงเหลือรถสุดท้ายแล้วครับ จะจบเร็วๆนี่แหละแน่นอน พนักงานกำลังเทปูนวันนี้ก็ร้อนมากเนาะ ร้อนมากตามเคยนะรถกำลังหมุน หมุนปูนอยู่ ได้เวลาเทปูนแล้ว